สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านมาพบกันกับช่อง ออรุตว่าวก้านลาน จังหวัดชัยภูมิคือเก่านะครับผม วันนี้ก็มาปล่อยวาวยามคืนนะครับอยู่สนามบินเก่าจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้ก็รอล่มอยู่ แต่วันนี้แม่บอกวิธีการปล่อยวาวคนเดียวนะครับโดยที่บ่งอคนปล่อยนะครับ เอาสิปล่อยกัน แบบใดนะครับ ดีกว่าคนปล่อยแน่นอนครับคนปล่อยยังบ่สู่วิธีการของผม ที่แนะนำขอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ อุปกรณ์เฮากะ ก็มี บ่หลายอย่างนะครับผม อุปกรณ์ ที่ จำเป็นต้องใช้คือ เชือก เชือกฟางนะครับผมปอฟางนะครับผม เดี๋ยวเสร็จจังใด เดี๋ยวช่างสิพาไปเบิ่งนะครับว่าวิธีการ ของช่างเรียนแบบใดนะครับผม วันนี้คืนวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผม เป็นคืนลมหนาวรอบสุดท้าย นะครับของของเดือนนี้นะครับผม ก็ลมสิมาแบบเต็มที่ก็อยู่ประมาณ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับของจังหวัดชัยภูมินะครับ แถวเขตอุบลกะมาตะเวนแล้วนะครับผมเราต้องรอเพราะเราอยู่ไกล ไกลจากทิศทางลมที่จะมาถึงนะครับเดินทางมาถึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามไปชมกันนะครับ ครับผมก็มาถึง ใส่ต้นไม้หรือว่าเอาหลักมาปักลงพื้นให้แน่นนะครับให้แน่น ให้แน่นเลยนะครับ เป็นหลักที่ว่าไว้ถ้ามัดเชือก ปล่อยวาวนะครับนี่เป็นเชือกฟางนะครับนี่เป็นต้นไม้ ที่อยู่จุดที่ว่าผมปล่อยวาวประจำนะครับเป็นทิศทางลมพอดีนะครับ ของสนามบินครับ เขามัด มัดเชือกไว้เลยครับผม มัดปอฟางไว้ครับ บ้านเอิญปอฟางนะครับผม ครับมัดไว้ครับ แล้วเขาก็เอา เขาฉีกเอาริ้ว ประมาณหนึ่งครับนี่ประมาณหนึ่งครับ ครับประมาณนี้ครับ พอเวลาเขาดึงให้มันขาดง่ายๆนะครับดังดึงขาดง่ายๆนะครับก็ก็เยอะเยอะว่าเยอะหน่อยหลายนะครับเอาประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วเขาเอาว่าวขึ้นมานะครับ เอาว่าวขึ้นมาครับพิง พิงต้นไม้ครับ พิงต้นไม้ครับเดี๋ยวนี่ไฟครับไฟ ต้นไม้ว่าเป็นยังครับ แล้วก็การมัดคือเขาสิมัดอยู่ จุดไม้อก จุดมัดคือว่าไต่ปีกลงมาห่างจากไต่ปีกลงมา น้อยหนึ่งนะครับก่อนสิมัดเขาก็หมุนใบสนูก่อนนะครับ หมุนใบสนูก่อนครับ หมุนประมาณสี่ห้ารอบครับแล้วแต่นะครับ หมุนแล้วก็พิงพิงใส่ต้นไม้เลยครับแล้วก็ดันไว้เลย ดันไปเลยนะครับ แล้วก็มัด มัดให้ ใบธนูมันดันเข้าไปห่างจาก คันอยู่ประมาณจาก ห้าเซนติเมตรนะครับ ให้ตึงเลยครับ มัดแน่นๆเลยนะครับเนาะ มัดให้แน่นเลยจะมัดแบบวิธีการใดก็ได้ครับแต่มัดให้แน่นนะครับผม มัดเชือกให้ตรงครับจุดที่เฮาสิมัด มัดเชือกใส่ต้นไม้หรือว่า หลักที่เฮาตอกไว้ให้ตรงกับจุดที่เฮาสิมัด ไม่อกวาวนะครับผม เฮาตั้งวาวให้หนา ให้หนาตรงกับตรงที่เฮาเลียนตาม ทิศทางลมนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวที่นี่ผมก็จะไปเลียนวาวนะครับ เดี๋ยวมีให้เบิ้งอีกอย่างนะครับผม อันนี้สิเป็น ไฟนะครับไฟ สำหรับ จุฬาเฮาทวงสมดุลไว้เรียบร้อยนะครับพอเฮามาติดไฟมันสิมีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา อันนี้สร้างสิมาติดใส่เชือกครับ ติดใส่เชือก ติดใส่เชือกครับ ติดแล้วก็หันด้านหน้าไฟนี่ ลงไปทาง หน้าวาล์วหรือว่าทางทางค้นนะครับ เราเปิด เปิดไฟกระพริบนะครับ ทางที่เปิดแบบระดับพอดีนะครับบ่กระพริบเร็ว เกินไปครับเอาพอดีครับ เอามัดใส่แล้วเอาเทปเทปบนค่ายรัด รัดให้แน่นนะครับรัดเชือก รัดเชือกให้แน่นนะเทปบนท้ายมัดอย่างดีนะครับ ไว้มันหลุดนะครับผม กระหลุดไม่ชิดกับตรงมัดสายสายซุ่งนะครับ หรือต้องวาล์วหรือเข้าวาล์วนะครับผมนี่นะครับนี่พร้อมจะแล่นนะครับ ลองเบิ้งนะครับเดี๋ยวสังเกตเบิ้งตรง ตรงเชือกตรงนี้สีขาดนะครับเนาะเชือกฟางเขาแลนปุ๊บเชือกตรงนี้ขาด วาล์วก็จะพุ่งขึ้นเลยนะครับเนาะ เขานี่เขาแลนเพราะว่าล่มบน อยู่สูงนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับ เขาจะปล่อยเชือกแลนประมาณ ร้อยเมตรนะครับ แล้ววันนี้ลมลางมันมีเขาบ่มีประเด็นมาปล่อยให้เขาต้องเห็นแบบนี้นะครับ ในช่วงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สังเกตเบื้องตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นคลิปตรงนี้นะครับครั้งแรกนะครับแต่เบื้องพร้อมกันนะครับผม เอาละครับติดไปแล้วแล้วนะครับเนาะ รอ เล็กน้อยครับ ตอนนี้ว่าวก็ขึ้นไป ติดลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ ห้าทุ่มครึ่งนะครับอีกแค่ครึ่งชั่วโมงลมก็มาถึงชัยภูมินะครับ เช็คจาก windy ดอท คอม นะครับ แอป Windy นะครับที่เชื่อถือได้นะครับ นี่ครับ เที่ยงคืนครับลม มาถึงชัยภูมิลมแห้งนะครับ นี่เป็นลมแบบ เก่า รอบเก่าที่ลงเหลืออยู่นะครับ รอบใหม่ก็ เพิ่งจะเดินทางมาถึง จังหวัดชัยภูมิช่วงเที่ยงคืนเริ่มจากเที่ยงคืนกว่าๆไปตีหนึ่งตีสองแห้งครับ จะได้ฟังเสียงสโนว์ครับออกเต็มใบนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงสโนว์ นะครับผม ครับผมได้เวลาลงนะครับผม ซอดแจ้งจ่างป่างครับผม พี่น้องครับเอาวาวลงนะครับพี่น้อง เราสร้าง เอาวาวลงนะครับ ลมแห้งครับลมแห้ง ครับก็เป็นการจบภารกิจนะครับ เที่ยวว่าวค้างคืนคนเดียวนะครับมาแลนคนเดียวนะครับ มีเทคนิคในการ เอาว่าวขึ้นคนเดียวนำเนาะครับ ก็มื้อนี้ก็อยู่หมดคืนนะครับคืนของที่ยี่สิบหก ถึงเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สร้างกะ เป็นมาเฮ็ดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่าการเอาว่าวขึ้นคนเดียวนะครับ มันก็บ่ได้ยากเลยครับ สบายมากครับผมตามที่ ในคลิปที่สร้างได้ พาเฮ็ดเนาะครับมันก็ ว่าวก็สมบูรณ์แบบครับลงมาเข้าสนุกกะ บ่เป็นหยังครับ บ่ บ่ขึ้นคุยเลยครับผมไม่ขึ้นคุยเลยครับทั้งคืนครับบ่หมดคืนเลยครับ แต่อารมณ์แห้งมาช่วง ตีหนึ่งตีสองนะครับที่ช่าง อ่า ให้เบิ่งหมดคืนนะครับนี่ครับเชือกที่ติดไม่อกอยู่ ครับเชือกมาพอฟางที่ติดไม่อกอยู่ครับ ดึงออกเลยครับ ที่มัด ตัวเราขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดคือเก่านะครับ กดไลค์กันหลายๆนะครับ กดแชร์นำก็ดีนะครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้ช่างครับเฮ็ดคลิปดีๆ เสนอให้พี่น้องชาวบ้านเฮาได้เบิ่ง อ่า ต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับผมกลับบ้านหากินข้าวเช้าแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ